นี่นะครับ สวัสดีนะครับผม และแล้วเราก็ วันนี้นะครับ เราจะมาเทิร์นรถนะครับผมให้กับลูกค้านะครับผมที่บ้านนะครับ นี่เพื่อว่าประเมินราคาให้นะครับ อันนี้รถก็อยู่หลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูรถด้วยกันเลยนะครับ ก็ลูกค้าอยากเทิร์น L3408 นะครับ นี่นะครับผมตัวนี้โอ้ ยังใหม่ๆอยู่ครับ ก็อยากจะเทิร์นเป็นตัวอยากเทิร์นเป็น 40 หรือว่า 50 นะครับ
40
40 เนาะอ๋อครับ ไอเดี๋ยวรบกวนลองสตาร์ทรถให้เบิ่งได้ไหมครับผมสตาร์ทรถแล้วก็ลองครับ
หมอสัตว์อยู่
ครับผม
จอดโดน
จอดครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็ใช้งานปกติอยู่แล้วนะครับ ครับ อันนี้ขออนุญาตอัดวิดีโอนำนะครับ นี่ครับก็เป็นมีเล่มด้วยนะครับผมพร้อมโอน แต่ว่าแบตหมดนะครับผมลูกค้าเอาไปชาร์จอยู่นะครับ ผมก็เลยลองรถไม่ได้นะครับแต่ก็ดูภูผาเช็คดูแล้วนะครับผมไม่มีปัญหานะครับพวกเกียร์พวกอะไรเข้าได้ปกตินะครับสีก็ยังเดิมๆนะครับผมยังสวยอยู่นะครับ
ยกรถไปดูกัน
โอเคครับ
ไปด้านหน้าเป็นขั้นโยกบ่คือขั้นล่างครับ
เป็นตัวคานล่างครับผม
ขั้นล่างกันแล้ว
จากที่เรานะครับผมตรวจเช็คแล้วก็ประเมินราคาให้แล้วนะครับผมลูกค้าก็ได้นะครับผมทำการนะครับผมถูกใจราคาเทิร์นรถด้วยกันนะครับผมกับภูผานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ <laughs> นี่ก็มีเพื่อนบ้านมาดูด้วยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ครับผมและแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมวันที่เราแลกเปลี่ยนเทิร์นรถกันกับลูกค้านะครับลูกค้าเคสนี้นะครับผมก็นะครับเอาเป็นเงินดาวน์ทั้งหมดนะครับผมไม่เอาเงินทอนนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับที่สำคัญไม่ใช้คนค้ำด้วยนะครับ เพราะว่าเอาเป็นเงินดาวน์ทั้งหมดนะครับผมนี่นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากจะเทิร์นรถแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อภูผามาได้นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของลูกค้านะผมก็ขอให้ลูกค้านะครับเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับผมรับรถไปก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับและที่สำคัญนะครับผมเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าจักรยานสีเขียวๆนะครับผมนี่นะครับก็ซื้อรถเทิร์นรถนะครับผมแถมรถให้อีกด้วยนะครับผมแต่เป็นรถจักรยานนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ นี่โอ้โหรถนะครับผมใหม่เอี่ยมมากเลยนะครับ และแล้วนะครับผมผลงานของภูผานะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม L34 นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนใหม่คันหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมถ้าว่าถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบันดุงและฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผานะครับ ถ้าว่าลูกค้าอยากจะเทิร์นรถแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมถ้าไม่สะดวกมาก็สามารถแอดเฟซแอดไลน์ภูผาได้นะครับผมถ้าเป็น Facebook ก็เซลล์ภูผาครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไลน์ก็เบอร์ 061 นะครับ 018 00354 สามารถให้กันนะครับผมประเมินราคาดูก่อนได้ ถ้าว่าได้กัน ถ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลภูผาออกไปหาอยู่บ้านได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกมาเราก็รอรับรถอยู่บ้านแบบนี้อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ภูผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย